พชร์ยุติดราม่าประกาศลาออกจากรายการแซ่บ108ค่ะ เกิดเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลค่ะ แถมงานเข้ากันเต็มๆสำหรับผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์อานนท์หลังจากที่ชาวเน็ตรายหนึ่งนำคลิปจากรายการแซ่บ108ที่พชร์และเอิร์กนั้นเป็นพิธีกรในรายการไปโพสต์วิจารณ์ โดยเทปดังกล่าว ผู้ดำเนินรายการทั้งสองคนได้พูดถึงเหตุการณ์ที่มีคนร้ายก่อเหตุยิงพนักงานเซเว่นด้วยความไม่พอใจ ที่พนักงานให้จ่ายเงิน เพราะว่าทำขวดเบียร์แตกก่อนจะไปก่อเหตุยิงเข้าไปที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานีจนมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 2 คนค่ะแห่งนี้ประเด็นที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์หยิบมาวิจารณ์ก็คือคำพูดของผู้กำกับชื่อดังคนนี้ว่าไม่เหมาะสม ได้บอกว่าเจ้าตัวนั้นบอกที่จริงเนี่ยไม่ต้องไปบังคับเขาจ่ายเงินก็ได้นะ เบียร์ขวดละเท่าไรเอง ซึ่งพูดไปก็ต่างหัวเราะกันไป กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น งานนี้ล่ะค่ะชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องที่เกิดขึ้นมองว่า พนักงานเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ค่าแรงไม่เท่าไหร่หากต้องออกค่าเบียร์ให้อีกเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะ และจะต้อง มีการจ่ายเงินค่าของที่ตัวเองไม่ทำอีก เป็นความรับผิดชอบของคนทำสิ การพูดแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิตเลย และยังยิงยังติงถึงอีก 2 พิธีกร มีการหัวเราะหลังจากที่รายงานข่าวนี้ว่าไม่เหมาะสมเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ กับล่าสุดทางด้านของพจน์อานนท์ออกมาแสดงความรับผิดชอบประกาศขอลาออกจากการดำเนินรายการแซ่บ108ทางช่อง 8ประกาศขอลาออกจากการทำรายการในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบหลังเกิดดราม่าอ่านข่าวของคนร้ายกราดยิงโรงพยาบาลสนาม ยืนยันไม่ได้ดูถูกคนจน แต่ไม่อยากให้ขัดแย้ง มีปัญหานำไปสู่ความรุนแรง เป็นการแสดงความเสียใจนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ